ผมได้พบเจอภรรยาของผมเล่นกับน้องหมาที่หน้าร้าน Random Play เมื่อทักทายกันเสร็จสรรพก็พาเข้าร้านวิดีโอ เมื่อเข้ามาเจ๊ก็ทักเรื่องฮวงจุ้ยก่อนเลย สรุปเจ๊เป็นคนที่จะมาเป็นอาจารย์ของเราหรือว่าเจ๊เป็นซินแสกันแน่ ที่รู้ๆเนี่ยเจ๊น่าจะเป็นคนสวยอยู่แล้วล่ะ แล้วเธอก็ได้แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการอีกครั้ง เธอชื่อว่า Yixuan เป็นผู้ฝึกตนแห่งหวินคุยซัมมิตและตอนนี้ก็อยู่ในสมาคมสำรวจฮอลโลด้วย จากการที่เธอมาที่นี่พอได้รับคำขอจากเมฟลาเวอร์ โดยเจ๊คนนี้เคยอ่านข้อมูลของเรามาว่า พวกเราเคยได้รับการผ่าตัดปลูกถ่ายของสถาบันฮิลิออสมาก่อน และเจ๊ก็รู้มาอีกว่าหลังจากการอัปเดต patch 1.6 ร่างกายของเราก็เกิดปรากฏการณ์ที่แปลกไปใช่หรือเปล่า ซึ่งไอเหตุการณ์แปลกๆที่ว่ามันดันคล้ายกับเคล็ดวิชาในตำราอันที่1ของสำนักหวินคุยสมิธที่เจ๊เคยฝึกมา ถ้าหากว่าเราไม่รังเกียจเจ๊สามารถสอนวิธีควบคุมพลังในตัวเราได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานั้น เพราะว่านายกเมฟลาเวอร์เนี่ยยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย ดังนั้นวันนี้เราไปเดินเล่นกันก่อนแล้วกัน เพื่อที่จะได้ละลายพฤติกรรมกันก่อนด้วย เราก็เลยเดินมาออกเดทกับเจ๊ที่ลูมิน่าสแควร์ เมื่อมาถึงก็ได้พบว่าเจ๊กำลังดูดวงให้คนแถวนี้แบบส่งๆอยู่ หลังจากใช้เคล็ดลับวิชาพิเศษ ดูดวงไม่ฟรีต้องจ่ายคนละแสน คนที่มาลุมล้อมเจ๊ก็ต่างแยกย้ายหายไปเลย เคล็ดวิชานี้เจ๊เรียกมันว่าคำสาปซับโชคลาภ จากนั้นเราก็ได้เจอแบงบูตัวหนึ่ง มันต้องการให้เราช่วยเหลือเพื่อนของมัน เนื่องจากระบบมันน่าจะเกิดความขัดข้อง แต่มันก็ไม่ยอมไปซ่อม ถ้าจะให้เหล่าจอมยุทธอย่างพวกเราไปเกลี้ยกล่อม เพื่อนแบงบูตัวนั้นอาจจะยอม เพราะว่ามันเบียวจอมยุทธ หลังจากนั้นเราก็ไปหาแบงบูตัวนั้น เมื่อทำการซ่อมแซมเสร็จระบบก็ทำงานได้อย่างปกติ และสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ และมันก็พูดขึ้นมาว่ามันสำเร็จวิชาแล้ว และนี่ก็คือการหยั่งรู้ หลังจากนั้นแบงบู2ตัวก็ได้ทำการขอบคุณพวกเราเหล่าเซียนยุทธภพ ต่อมาพวกเราได้ไปร้านขายของเก่าด้วยกัน โดยระหว่างเดินทางผมไม่ค่อยมองทางเท่าไหร่นะ เมื่อมาถึงที่ร้านเราก็สังเกตว่าร้านมันไม่ได้เปิด เจ๊ก็เลยส่งรหัสลับบางอย่าง เพราะจริงๆแล้วร้านนี้ชอบทำธุรกิจกับคนที่รู้จักเท่านั้น ส่วนของที่ Yixuan รับมากลับไม่ยอมบอกว่ามันคืออะไร ทำให้เราคิดว่าเจ๊นั้นเป็นคนที่ดูลึกลับมาก เจ๊จึงได้เสริมว่าไม่ได้จงใจจะปิดบังเรา แต่แพท 2.0 ยังไม่ได้อัปเดตเลย จะรีบไปไหนก่อน หลังจากนั้นเจ๊ก็บอกลาเราแล้วก็ไปเลย ไว้เจอกัน Season 2นะเจ๊ ส่วนเราก็กลับไปที่ร้านวิดีโอและไปอวดพี่ไวส์ว่าได้เดทกับเจ๊ด้วยแหละ ไวส์ก็กำลังคิดว่าถ้าได้ฝึกวิชากับเจ๊เนี่ย น่าจะได้ใช้ยันปราบอิเทเรียลเหมือนในหนังจีนไรงี้